สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิป วิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าห้าเก้า นะคะ เริ่มต้นด้วยที่ LHBANK นะคะ ก็ยังมองว่าเติบโตสูงได้นะคะ แต่การแข่งขันก็ค่อนข้าง เอ่อ จะทำให้มีการลำบากมากขึ้นนะคะ ก็ทาง เอ่อ หลังจากที่ LHBANK นะคะ ได้ยกระดับมาเป็นธนาคารพาณิชย์แบบเต็มรูปแบบ และเข้าทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ ก็ได้ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นะคะ หันมาเน้นสินเชื่อรายใหญ่มากขึ้นนะคะ จากเดิมที่เป็นสินเชื่อรายย่อยนะคะ โดยเฉพาะสินเชื่อบ้านที่ปล่อยให้กับลูกค้าที่ซื้อบ้านกับกลุ่มผู้ถือหุ้นของเขาคือ แอล เอช แล้วก็ตัว Q House นะคะ Land and House แล้วก็ Q House นะคะ ก็จนสินเชื่อรายใหญ่เนี่ยได้กลายเป็นสินเชื่อที่มีสัดส่วนมากที่สุดในพอร์ตของ ของ LHBANK นะคะ โดยณสิ้นปี ห้าแปด เนี่ยมีสัดส่วนสูงอยู่ประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นสินเชื่อรายย่อย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สินเชื่อ เอส เอ็ม อี สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยฐานสินเชื่อที่ยังต่ำเมื่อเทียบกับธนาคารอื่นๆ ก็ยังเน้นการปล่อยสินเชื่อรายใหญ่ ทำให้คาดว่าในปี ห้าเก้า ก็ยังเห็นการเติบโตของตัวสินเชื่อได้อย่างค่อนข้างดีนะคะ โดยคาดการณ์การเติบโตอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่อัตราการเติบโตที่น้อยลงจากปีก่อนนะคะ ที่เติบโตประมาณ สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มองว่าการตั้งสำรองก็ไม่มากนักนะคะ การตั้งสำรองน่าจะไม่สามารถลดได้ง่ายนักนะคะ เพราะว่ามีการสำรองส่วนใหญ่ก็คือตรง เอ็น พี แอล ที่มีอยู่น้อยนะคะ ความเสี่ยงจากการเพิ่มทุนนะคะ ก็มองว่า กำไรปี ห้าเก้า เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า พันล้านนะคะ เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับการเติบโตที่ค่อนข้างโดดเด่น นอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นการเก็งกำไรเกี่ยวกับเรื่องพันธมิตรนะคะ แล้วก็ความตั้งใจที่จะหาพันธมิตรเข้ามาร่วมทุนกับผู้ถือหุ้นเดิมนะคะ ทำให้ยังมีความเสี่ยงอยู่ว่าจะมีการเพิ่มทุนให้กับพันธมิตรนะคะ แต่ถ้าเมื่อเทียบกับราคาหุ้นในปัจจุบันนั้นเกินกว่าราคาพื้นฐานไปแล้วนะคะ จึงปรับลดคำแนะนำจากทยอยซื้อมาเป็นขายนะคะตัว Raimon Land นะคะ ก็ยอดโอนแล้วก็ Margin ที่ลดลงนะคะ ก็กดดันกำไรปี ห้าแปด เนี่ยลดลงถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผลประกอบการออกมาอยู่ที่มีกำไร เก้าร้อย ล้านบาทนะคะ ยอดโอนลดลงไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Margin ก็อ่อนตัวลงนะคะ ทำให้ตัวกำไรออกมาอยู่ที่ เก้าร้อย ล้านบาทนะคะ จะมีการจ่ายปันผลนะคะ ศูนย์จุดศูนย์ห้าห้า บาทต่อหุ้นนะคะ ขึ้น ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ห้าเก้า นะคะ การชะลอโครงการเปิดใหม่ในช่วงปี ห้าเจ็ด ห้าแปด ที่ผ่านมานะคะทำให้ในปีนี้เนี่ยการสร้างรายได้เนี่ยยังขาด backlog ที่โอนมานะคะยอดโอนปีนี้จึงมองว่าทรงตัวนะคะแล้วก็ margin อ่อนลงจากส่วน ผสมจากการโอนของโครงการ margin ที่ดี มีลดลงนะคะกำไรปีนี้คาดว่าจะลดลง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มองว่าไม่มีปัจจัยเร่งทางด้านการเติบโตนะคะทางฝ่ายจึงลด valuation ลงมาเหลือเพียง หนึ่งจุดศูนย์สาม บาทต่อหุ้นนะคะแนะนำขายสำหรับตัว Raimon Land นะคะ ในส่วนของ News นะคะก็มีตัวศุภาลัยนะคะยอดจองเริ่มต้นปีก็พอใช้ได้นะคะโดยในสองเดือนแรกของปี ห้าเก้านะคะได้มา สามจุดสอง พันล้านนะคะคิดเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของเป้าทั้งปีที่มองไว้อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสาม พันล้านนะคะโดยยอดจองแนวราบต่อเดือนยังใกล้เคียงกับ quarter สี่นะคะขณะที่ยอดจองคอนโดต่ำลงนะคะจาก quarter สี่ เพราะยังไม่มีโครงการคอนโดเปิดใหม่ทางฝ่ายยังพอใจกับยอดสะสมมาตั้งแต่ต้นปีนะคะ มองว่ามาตรการลดภาษีการโอนจดจำนองเนี่ยเป็นผลดีทำให้ยอด ยอดส่งยอดจองทรงตัวได้ดีนะคะ แล้วก็บริษัทก็น่าจะได้ประโยชน์จากโครงการ ประชารัฐน้อยมากนะคะมีสต็อกการ รอโอนราคาต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาทเพียง ห้าร้อย ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ทางฝ่ายยังคงประมาณการกำไรปีนี้โต สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะโดยยอดโอนปีนี้น่าจะเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองพัน ล้าน ซึ่งปัจจุบันมี backlog อยู่แล้วประมาณ สิบสามพัน ล้านนะคะ แม้ว่าปีนี้จะมีผลลบจาก margin ที่ต่ำลงจากโครงการเวลลิงตันนะคะแล้วก็มีสัดส่วนโอนแนวราบมากขึ้น โดยปกติ margin แนวราบจะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับคอนโดที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเกินจึงมองว่าปีนี้ margin อาจจะอ่อนลงเล็กน้อยนะคะคาดกำไรเติบโตอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ มองว่าราคาหุ้นณปัจจุบันนะคะยัง <coughs> อยู่ที่ต่ำเพียง พี อี แค่ หก เท่านะคะบวกกับมี Dividend Yield ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ จึงแนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐาน ยี่สิบสี่ บาทค่ะ ปิดประชุมในส่วนของวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ